สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง เอ็กซ์ โอ นะครับเราได้มาทดสอบยางนะครับ Dunlop นะครับ ENASAVE สามร้อย Plus นะครับเป็นยางในกลุ่ม Comfort นะครับเป็นยางว่าง่ายๆว่าเป็นยางนุ่มเงียบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ดีไซน์ออกมาใหม่นะครับมี compound ใหม่แล้วก็ลายดอกยางใหม่ซึ่ง จะทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มนวลนะครับมีการลดแรงต้านการเสียดทานนะครับในการหมุนนะครับทำให้รถวิ่งได้ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับซึ่งในการทดสอบในวันนี้นะครับก็ทาง Dunlop นะครับแบ่งออกเป็นสามสถานีนะครับโดยสถานีที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการ handling นะครับคือบางคนอาจจะคิดว่ายางประหยัดน้ำมันนะครับ จะเกาะถนนหรือเปล่านะครับ โดยมีการเปรียบเทียบกับยางคู่แข่งนะครับ station ที่สองนะครับนะครับเป็นเรื่องของการเบรกนะครับบนพื้นเปียกนะครับเพื่อ ดู feeling ในการเบรกนะครับว่าเราเบรกกระทันหันแรงๆบนบนพื้นเปียกแล้วเนี่ยรถมีเสียอาการหรือไม่นะครับ สามารถควบคุมรถได้ ให้อยู่ใน ความปลอดภัยได้หรือเปล่านะครับส่วน station ที่สามนะครับเป็นเรื่องของการทดสอบแรงต้านการหมุนนะครับ rolling resistance นั่นเองนะครับก็คือจะทำการนำรถจอดบนพื้นลาดชันนะครับแล้วก็ปล่อยไหลลงมานะครับมียางคู่แข่งนะครับเป็นยางที่การเปรียบเทียบนะครับ ปล่อยไหลลงมาโดยไม่มีการเร่งไม่มีการเบรกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งผลการทดสอบในวันนี้นะครับเริ่มที่ station แรกก่อนเลยเรื่อง handling นะครับ ยางตัวนี้เนี่ยสามารถควบคุมรถได้อย่างดีนะครับมีความเกาะถนนใน เปรียบเทียบกับยางคู่แข่งแล้วถือว่าดีมากนะครับส่วนในเรื่องการเบรกบนพื้นเปียกนะครับก็ รถเบรกหยุดได้ระยะที่ไม่ไกลนะครับแล้วก็การทรงตัวในขณะการที่เบรกกระทันหันเนี่ยก็รถยังนิ่งไม่ไม่มีการออกอาการปักหรืออะไรนะครับส่วนเรื่องสำคัญนะครับของยางในกลุ่มนี้คือเรื่อง rolling resistance นะครับก็คือ มันสามารถหมุนไปได้ไกลแค่ไหนนะครับทดสอบแล้วเนี่ย ได้อยู่ประมาณนะครับหกสิบเมตรนะครับซึ่งในยางคู่แข่งเนี่ยจะ ไหลลงมาได้ใกล้กว่านะครับอยู่ประมาณสิบเมตรนะครับซึ่งความแตกต่างกันตรงนี้จะช่วยช่วยส่งผลในเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ ส่วนภาพในการทดสอบนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปชมดูครับ